นี่นะคะทุกคนฝีมือคุณแม่ ถ้าจะพูดไปก็ เหมือนหมูปิ้งนะคะ เหมือนย่างหมูกินนะคะ นะคะ ก็อร่อยดีนะคะ แม่ก็โรยด้วยหอมนิดหน่อย หน้าตานี่สวยมาก แต่ว่าหน้าตาสวยไหม
สวยมากค่ะ
รสชาติเหรอลองชิมให้แม่หน่อย กดไลค์นี่คือถูกใจอร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อยมาก กินกับหอม นะ
ก่อนหยิบอาหารนี้ต้องล้างมือก่อนนะคะเด็กๆ
อร่อย
นี่นะคะ ตอนเย็นเราก็คงจะเป็นตัวนี้แหละค่ะกับข้าวพวกเรา มันกับข้าวเหนียวแล้วก็แจ่วสุดยอดอร่อยมากๆ จะมาดูคลิปหน้าว่าคุณแม่จะทำอะไรให้น้ำใจกินอีกนะคะ